เวทมนตร์คือความเชื่อในอำนาจที่อยู่เหนือวิทยาศาสตร์และธรรมชาติ การกระทำหรือการเอ่ยถ้อยคำแล้วทำให้เกิดสิ่งเหนือธรรมชาติขึ้น เช่น บันดาลให้สิ่งของลอยได้ เรียกลม เรียกฝน ควบคุมจิตใจผู้คน เราเรียกนั้นว่าการใช้เวทมนตร์ โดยมีคำเรียกมากมายถึงผู้ใช้เวทมนตร์ ซึ่งที่คุ้นชินที่สุดก็คือคำว่าพ่อมด
เฮ้ยบ้าอะไรวะเนี่ย เมื่อวานไม่เห็นเลย ซับซับ อะไรอะ เนี่ยสลบไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย ทำไมบ้านเป็นอย่างนี้เนี่ย แป๊บเดียวทำไมบ้านพังอย่างนี้ เฮ้ยบ้านนี่มันเป็นบ้าอะไรกันแน่ มันเป็นบ้าหานี่นะอยู่ไม่ได้อย่างนี้ ไปดีกว่า เฮ้ยทำไมบ้านเราเป็นอย่างนี้เนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย บ้านเราตอนแรกยังดีๆอยู่เลย โอ้ข้างในก็ไม่ได้ต่างอะไรจากข้างนอก นี่มันคือต้นไม้อะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงมาอยู่ที่เราได้ ตั้งแต่ที่เราจำได้ ต้นไม้นี้มันได้มาตอนที่เราอยู่ที่บ้านฐานนี่นะ ทำไมมันถึงกลับมาที่เราได้เนี่ย
Oh, yeah, yeah. Ooh, oh, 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 yeah. Ooh, yeah. Ooh.